สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ Taste Atlas เว็บไซต์ด้านอาหารชื่อดังระดับโลก ได้จัดอันดับ แปดสิบห้า ขนมตระกูลแพนเค้กก็คือแป้งบนกระทะร้อนนะครับที่ดีที่สุดในโลก โดยขนมครกของไทยนะครับได้คะแนนถึง สี่จุดห้า คะแนน และเป็นขนมตระกูลแพนเค้กที่ดีที่สุดอันดับที่ สี่ ของโลก ซึ่งถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับในภูมิภาคอาเซียน ส่วนอันดับที่หนึ่งของโลกนั้นนะครับตกเป็นของเครปจากประเทศฝรั่งเศสที่ได้ไปถึง สี่จุดห้า คะแนน อันดับที่สองนะครับก็คือไกเซอร์ชมานหรือแพนเค้กหวานจากเยอรมนี สี่จุดห้า คะแนน และอันดับที่สามนะครับก็คือเจียนปิ่ง เครปจากประเทศจีนที่ได้ไปถึง สี่จุดห้า คะแนน ทั้งนี้นะครับขนมครกถือเป็นอาหารสตรีทฟู้ดนะครับที่พบกันได้ทั่วไปในประเทศไทย และคนไทยนะครับก็มักจะรับประทานกันเป็นอาหารว่าง จากเพจ Facebook นิด้าโพที่ได้โพสต์สำรวจความคิดเห็น เรื่องรถเมล์ชาวกรุง ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ จากประชาชนที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ในพื้นที่กทม รวมทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ คน โดยเมื่อถามกลุ่มตัวอย่างที่ใช้บริการรถเมล์อยู่เป็นประจำ และใช้บริการรถเมล์เป็นบางครั้ง เกี่ยวกับการปรับเลขโดยสารใหม่นะครับ ก็พบว่า หกสิบสามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ แนะนำว่าควรใช้เลขสายรถเมล์แบบเดิมที่เคยเป็นมานานในอดีต ลองลงมานะครับ เห็นด้วยกับสายรถเมล์ใหม่นะครับ ที่ไม่มีขีด แต่ยังคงวงเล็บเป็นสายรถเมล์เดิม อีก ยี่สิบจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ และก็เห็นด้วยกับเลขสายรถเมล์ใหม่นะครับ ที่มีขีด แปดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ และไม่ทราบ ไม่ตอบ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ จากเพจ Facebook นะครับ โครงการฟื้นฟูประชากรพญาแร้งในถิ่นอาศัยของประเทศไทย ที่ได้โพสต์คลิปรายงานถึงเรื่องราวหลังป๊อกพญาแร้ง เพศผู้จากสวนสัตว์โคราช และมิ่งพญาแร้ง เพศเมียจากสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในกรงฟื้นฟู รวมกันราวๆสองปี ได้มีการผสมพันธุ์ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน และในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ กล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพขณะที่เจ้าลูกพญาแร้งได้กระเทาะเปลือกไข่ออกมาลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรก เรียกว่าเป็นลูกพญาแร้งตัวแรกในถิ่นอาศัยเดิม หลังสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของผืนป่าไทยนะครับมานานกว่า สาม ทศวรรษ จนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ได้มีโครงการฟื้นฟูพญาแร้งในถิ่นอาศัย จากเพจ Facebook กรมสอบสวนคดีพิเศษที่ได้ออกมาเตือนภัยหลังมีมิจฉาชีพแอบอ้างการดำเนินคดีฐานฟอกเงิน ออกหนังสือถึงประชาชนโดยหวังหลอกตบทรัพย์ล้วงข้อมูลส่วนตัวและดูดเงินในบัญชีโดยทาง ดี เอส ไอ นะครับขอแจ้งให้ประชาชนทราบว่าเอกสารดังกล่าวไม่ใช่เอกสารราชการซึ่งสามารถสังเกตได้หลายตำแหน่งก็คือ หนึ่ง ที่ตั้งของ ดี เอส ไอ จะตั้งอยู่ที่กทมแต่หนังสือนะครับจะเป็นของจังหวัดน่าน สอง รูปแบบของหนังสือจะไม่เป็นหนังสือราชการ ยกตัวอย่างเช่นตำแหน่งชั้นความลับ ตำแหน่งวันเดือนปีและจะใช้ตาสัญลักษณ์แทนการลงลายมือชื่อทั้งนี้นะครับขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อหรือตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ และหากผู้ใดทราบเบาะแสเกี่ยวกับแหล่งที่มาสามารถแจ้งได้ที่ หนึ่งสองศูนย์สอง สำนักข่าวซินหัวนะครับได้รายงานเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองวันตรุษจีนปีมังกรหรือปีนักษัตริย์มะโรงอันสุดตระการตาในนครหนานหนิงเขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงทางตอนใต้ของจีนโดยมีการแสดงฝูงโดรนจำนวน สองพัน ลำที่แปลขบวนเป็นรูปมังกรขนาดยักษ์กำลังโบยบินกลางผืนฟ้ายามค่ำคืน ฝูงโดรนเหล่านี้ยังได้ส่งมอบคำอวยพรปีใหม่ให้ผู้คนมีความสุขในโอกาสที่ได้พบปะพร้อมหน้ากันกับครอบครัว และอวยพรให้ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งนี้นะครับมังกรเป็นหนึ่งในนักกษัตริย์ทั้งสิบสองตามวัฒนธรรมจีนและได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความเคารพนับถือและความโชคดี สำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติไอร์แลนด์หรือ ไอ โอ เอ็ม ได้รายงานการตรวจพบลาวาปะทุจากรอยแยกใกล้กับภูเขาไฟฟาร์กดาลันฟยาตที่ตั้งอยู่ห่างจากกรุงเล็กยาวิดเมืองหลวงของประเทศไอร์แลนด์ออกไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร ทั้งนี้ ไอ เอ็ม โอ ตรวจพบแรงสั่นสะเทือนมากกว่า สองหมื่น ครั้งตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้มีการเตือนภัยและอพยพประชาชนมากกว่า สองหมื่นแปดพัน คนในพื้นที่เสี่ยง ปัจจุบันไอร์แลนด์ยังมีภูเขาไฟที่ยังคงคุกรุ่นนะครับอยู่ประมาณ สามสิบสาม ลูกซึ่งมากที่สุดในทวีปยุโรปและหนึ่งในนั้นก็คือภูเขาไฟฟากราดันฟยาตที่เคยปะทุอย่างรุนแรงมาแล้วหลายครั้งขณะที่การปะทุในครั้งนี้นะครับนับเป็นครั้งที่สามแล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับคลิปนี้นะครับกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลหลังโจรรายหนึ่งนะครับได้เข้าปล้นที่ร้าน Apple Store ในเมืองโอ๊กแลนด์ที่รัฐแคลิฟอร์เนียท่ามกลางลูกค้าและพนักงานโดยโจรได้โทรศัพท์ไปทั้งหมด สี่สิบเก้า เครื่องซึ่งมีมูลค่ารวมถึง สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทย หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ก่อนที่จะเดินออกจากร้านไปแบบชิลๆนะครับ ทั้งนี้นะครับร้าน Apple Store บางแห่งจะมีรปภ.
แต่บางแห่งก็ไม่มีรปภนะครับและที่พนักงานไม่ได้เข้าไปขัดขวางโจรก็เพราะปฏิบัติตามนโยบายคำสั่งไม่ให้เข้าไปแทรกแซงเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุรุนแรงอย่างไรก็ตามนะครับโทรศัพท์ที่โจรได้ไปเป็นเพียงแค่ตัวโชว์เท่านั้นส่วนใหญ่จะใช้งานแบบไม่เต็มระบบแต่ก็ยังสามารถนำไปขายเป็นอะไหล่ได้อยู่
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวัง และทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand